นางเอกดังโดนขอแต่งงานแล้วที่ฝรั่งเศส เรียกได้ว่าเตรียมตัวสละโสดอีกคู่แล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวคนดังเบนซ์ปุณยพร พูนพิพัฒน์และแฟนหนุ่มโปรไฟล์เลิศอย่างไฮโซแก๊ปวิทนาถหลังฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่ฝรั่งเศส หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี ซึ่งสาวเบนซ์ก็ say yes ทันที และได้ออกมาเผยภาพบรรยากาศให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วย พร้อมกับแคปชั่นว่า วันเกิดปีนี้ 30/07/66 เป็นปีสำคัญของเบนซ์มีจุดเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตครอบครัวกับพี่แก๊ปนะคะ เขาเป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่ง แต่เป็นคนสัญญาว่าจะทำอะไรก็ให้เป็นคนตั้งใจทำให้เต็มที่ด้วยความเต็มใจทุกครั้ง ขอบคุณของขวัญปีนี้ค่ะ เบนซ์ขอบคุณพี่แก๊ปทุกๆเรื่องค่ะ ขอบคุณครอบครัวของพี่แก๊ปด้วย คุณแม่ คุณพ่อ พี่ก๊อฟ มิม ที่ต้อนรับและดูแลดีมากๆ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ ตอนที่เป็นแฟนกันจนถึงตอนนี้ เบนซาบซึ้งใจมากๆ ตอนที่เบนป่วยคุณแม่พี่แก๊ปดูแลดีมากๆ โทรหาคุณแม่แตนตลอด ไม่ต้องห่วงลูกสาวนะคะ แม่จะดูแลเองค่ะ คอยโทรหาแม่เราตลอด หนูขอบคุณแม่มากๆนะคะ และขอบคุณครอบครัวของเราด้วย พ่อพรกับคุณแม่แตน จะมีลูกชายเพิ่มแล้วนะ ขอบคุณพี่ใหม่พี่ท็อปค่ะ ที่พวกเราไปเซอร์ไพรส์พี่ๆขอบคุณหมอดูทุกสำนักทุกท่าน #พัทยาแค่ปากซอย #เบนซ์แก๊ปบางละมุง วันนั้นที่ไปงานอึกอักมาก อยากบอกพี่ๆนักข่าวทุกคนกับพี่ๆน้องๆที่เจอนะคะ พอดีได้ฤกษ์มาวันนี้ค่ะ เวลานี้ เชื่อเถอะปุญญาชอบมูเตจริงๆ งานนี้เพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีเพียบเลยแหละค่ะ เพราะในที่สุดคู่นี้ก็จะมีข่าวดีแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาก็มักจะมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด จึงเป็นอีกคู่รักคนบันเทิงที่แฟนๆต่างลุ้นว่าจะมีข่าวดีอย่างวันนี้เมื่อไหร่